สวัสดีครับเพื่อนๆชาวไทยทุกท่านนะครับ แล้วก็ผู้ที่ชื่นชอบเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็ ติดตั้งแก๊สรถยนต์นะครับ ปัญหาของ วอลโว่ นะครับ วอลโว่ รุ่นนี้นะครับ ที่เบาดับนะฮะก็ได้รับการแก้ไขนะครับ ที่เบาดับเพราะอะไรนะจะบอกสาเหตุให้นะครับ เครื่องยนต์ทุกเครื่องยนต์นะฮะจะเร่งด้วยการเปิดลิ้นเร่งที่นี่ครับก็ลิ้นเร่งก็จะเปิดนะครับ เปิดเอา แก๊สนะฮะที่มิกเซอร์ก็จะเรียกเข้าไปมิกเซอร์ก็จะเรียกจากหม้อต้มมา หม้อต้มนี้ก็จะ drop แรงดันจาก ถังนะครับให้เหลือศูนย์เลยครับและได้คำสั่งเรียกจากมิกเซอร์มิกเซอร์ก็เป็นสถานะเวนทูรี่นะครับก็เรียกโดยมั่วๆก่อนนะครับ เรียกโดยรวมๆเพราะว่ามันต้องไปติดตั้งในหลายๆยี่ห้อได้ เรียกมากไป เราไม่จ่ายก็ได้ก็เลยใส่ตัว power valve เนี่ยเรียกมากแล้วก็ขันเข้าไปมันก็จ่ายช่างก็จะเข้าใจก็จูนแล้วก็ match นะครับ พอระบบเดินเบานะฮะลิ้นเร่งปิดสนิทครับพอลิ้นเร่งปิดสนิทมันบริหารจัดการการเดินเบาโดย step motor ตรงนี้ครับ step motor ก็จะเรียกอากาศบริเวณนี้ครับเรียกอากาศเข้าไปบริหารจัดการเดินเบา ไม่ว่าเกิด load จากเกียร์จากไฟหน้าหรือจากอะไรก็แล้วแต่นะครับ เมื่อเรียกอากาศเข้าตรงนี้อากาศเข้าในมิกเซอร์อยู่ตรงนี้นะครับ และแก๊สเดินทางมาทางนี้นะครับ อากาศก็จะเรียกเข้าไปโดยไม่มีแก๊สเลยนะครับ พอเครื่องยนต์ก็จะดับเพราะว่าไม่มีเชื้อเพลิงนะครับ เพราะนั้นผมก็เลยได้ตัดทางนี้ออกแล้วก็เจาะนี่ใหม่นะครับ เจาะทางนี้ใหม่อันนี้ใส่แก๊สแล้วก็อันนี้มาใส่ step motor นะครับ step motor ก็ตัวนี้นะครับ ก็บริหารจัดการการเดินเบา พอเราเบาปุ๊บแล้วเนี่ย ให้ step motor ดูดเอาแก๊สจากบริเวณข้างๆมิกเซอร์ตัวนี้แก๊สก็จะเล็ดลอดเข้ามาผสมกับอากาศเข้ามาก็ดูดเข้าไปเลี้ยงรอบเดินเบา เครื่องยนต์ก็จะไม่ดับนะครับ นี่คือหลักการทำงานของเครื่องยนต์นะฮะ ก็สามารถติดตามได้ที่ helpcar24.com นะครับ ช่วยเหลือเรื่องรถตลอด 24 ชั่วโมง หรือว่าแดงสวิต .com นะครับ ก็ไม่เข้าใจตรงไหนก็โทรมาสอบถามได้นะครับ